สวัสดีครับมาอีกแล้วครับ วันนี้มิสเตอร์ชลมี หวายแคระนะครับ แต่ว่าอยู่ในกระถาง ไซส์ไม้วัยรุ่นนะครับเนี่ย สภาพแบบนี้เลยนะนี่ที่มิสเตอร์ชลกอดอยู่เนี่ยคือ 5 กระถางนะครับ เป็นกระถาง 4 นิ้วนะครับ ให้ดอกแบบนี้เลยนะครับ สเปคที่มิสเตอร์ชลจะส่งไปนะครับ ก็จะเป็นสเปค ดอกตูมแบบนี้นะครับนี่ ครับนี่สเปคดอกตูมเพื่อ ใส่กล่องแล้วไม่เสียหายนะครับ มิสเตอร์ชลจำหน่ายนะครับ
ก็จำหน่ายในราคานะครับ10ต้นนะครับราคา600บาทนะครับ แล้วถ้าหากว่าเป็น ต้นเดียวนะครับก็60บาทครับจัดไป
หลายท่านสอบถามมานานนะครับฟาแลนนอฟซิสนี่ครับสเปคต้นสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ ถือว่าอยู่ในกระถางลักษณะเช่นนี้นะครับลำต้นใหญ่มากเทียบกับ หน้าอกของมิสเตอร์ชลนะครับสเปคแบบนี้หาไม่ได้ครับในราคาพิเศษนะครับ200 บาทจัดไปครับ เดี๋ยวหาไม่ได้ฟาแลนราคาไซส์ขนาดนี้ราคา200 บาทนะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่ปั่นตานะครับ แต่ว่าเป็นปั่นตาปลูกเลี้ยงรวม หมายความว่าพอไปลุ้นสีลุ้นดอกกันเอาแต่ว่ามิสเตอร์ชลมีตัวอย่างดอกไว้นะครับ ที่มุมบนด้านจอนะครับ ก็ถือว่า สีสันเนี่ยไปลุ้นเอารับรองว่าสวย เพราะว่าเป็นไม้ปั่นตานะครับ
ครับก็อดที่จะเอามาจำหน่ายไม่ได้นะครับเป็น ช้างวุฒิพันธ์แต่เป็นวุฒิพันธ์ ไซส์ ไม้สาวนะครับก็ สนนราคาก็ต้นละ200บาทข้อดีของเขาก็คือว่าออกดอกทั้งปีออกดอกเก่งและมีกลิ่นหอมมากเลี้ยงง่ายนะครับ ก็เป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่ ถือว่า ฮอตติดลมบนนะครับ นำมาจำหน่ายเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห คนเอาปลูกเลี้ยงแล้วก็ติดใจ ครับที่เห็นนี้ก็เป็นกุหลาบโกกินะครับก็มีต้นจำหน่ายแล้วนะครับเป็นลูกผสมนะครับระหว่าง เหลืองโคราช กับกุหลาบลอเรนเซียนะครับซึ่งก็ ตั้งชื่อใหม่ก็เป็นกุหลาบโกกินะครับซึ่งก็ออกดอกมานี่ สวยครับเป็นไม้รุ่นนะครับจำหน่ายต้นละ200 บาทนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ครับก็เป็น กุหลาบลอเรนเซียครับเป็นไม้ตัดลำนะครับก็ออกดอกออกมาเนี่ยสีสันสวยงามเป็นสเปคไม้เกาะตอนะครับ ก็จำหน่ายในราคาย่อมเยานะครับ 50 บาทละกันนะครับ ก็ถือว่านำไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ ไม้สเปคสวยๆดีๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าสั่งมาก่อนก็จะคัดที่มีแทงช่อดอกไปให้สเปคแบบนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าสั่งช้าเนี่ยก็อาจจะต้องไปลุ้นดูดอกปีหน้านะครับ แต่ว่าไม้เนี่ยสวยงามจริงๆ ก็ถือว่า วันนี้ก็มีสเปค ดีๆสวยๆอย่างนี้มาจำหน่ายนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังออกดอกกันพึบพรับเลยนะครับ เป็นบัสเซียนะครับ ก็เป็นสกุลออนซิเดียมนะครับ มิสเตอร์ชลก็ จะจำหน่ายให้ในราคากระถางละ 150 บาทเช่นเดียวกันครับ เป็น ไม้ที่ สวยงามมากๆ ดอกใหญ่นะครับ ถ้าเทียบว่าเป็น ออนซิเดียมเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นออนซิเดียมที่ออกดอกใหญ่และออกดอกดกนะ ก้านช่อนี่ยาวสวยงามมากๆครับ 150 บาท กล้วยไม้อีกตัวครับที่น่าสนใจเป็นลูกผสมนะระหว่างแปรงสีฟันไทยนะครับ กับแปรงสีฟันอินโดนีเซีย ซึ่งก็ ออกดอกออกมาสวยดีเป็นสีชมพูนะ อมเขียวๆนิดๆ เวลาส่วนเขียวๆนี่ก็จะอยู่ส่วนปลายของดอก นะครับ เป็น ลักษณะของดอกเนี่ยออกกลมๆสวยดีเหมือนกันนะครับ เวลา มีการประกวดกล้วยไม้ตัวนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในการประกวดตลอดเหมือนกัน 150 บาทเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ครับเป็น ตระกูลออนซิเดียมอีกตัวนะครับที่ น่ารัก แล้วก็มีดอกสีสันหลากหลายนะครับ ก็มีหลายสีให้เลือกนะครับ สเปคเกาะตอแบบนี้แทงช่อแทงดอกกัน นะ ก็เป็น บางคนเขาก็เรียกว่าตุ๊กตาเริงระบำนะครับ ก็ ถือว่า เป็นกล้วยไม้ตัวครับที่น่าสนใจนะครับ ก็จำหน่ายราคาครับกันเองครับ 150 บาทเช่นเดียวกันนะก็มีอยู่ประมาณ 3-4 สีนะครับ ไม้รากเดินดีแล้วเกาะตอดีแล้วนะครับ ไปแขวนไว้เนี่ยเป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายมีความอดทนสูงนะครับ ก็ เวลา ปลูกไว้กอใหญ่ๆเนี่ยเวลาออกดอกเป็นพุ่มเป็นกอสวยงามจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกสีหนึ่งครับ ก็ออกลวดลาย สีสัน แปลกตาดีนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้เล็กๆน่ารักน่ารักก็ต้องเป็น ออนซิเดียมตัวนี้แหละครับ ถือว่า วันนี้ ก็พามาให้ชมของแปลกๆกัน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวนึงครับที่ช่วงนี้กำลังแทงช่อแทงดอกกัน ไอโอนอฟซิสครับ บางคนเห็นต้นเนี่ยแม่ ก็ไม่อยากจะซื้อเท่าไหร่นะครับเพราะต้นเขาดูเหมือนว่ามันจะ สภาพมัน ตามที่เห็นเนี่ยแต่ว่าพอเวลาเขาออกดอกเนี่ยครับช่วงนี้ฤดูการออกดอกของเขา ช่อนี่ยาวแล้วดอกนี่พร่างพรู ทำเอาคนเห็นเนี่ยตะลึงแหละครับเวลาเขาออกดอกช่วงนี้ก็ถือว่า ดอกนี่พร่างพรูแบบนี้เลยนะครับ150 บาทเช่นเดียวกันครับวันนี้ขายราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจ้าปลาหมึกยักษ์ครับแต่ว่าเป็นเจ้าปลาหมึกยักษ์ เผือกครับตัวนี้ นะสนนราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่300 บาทนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าตัวเผือกนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้อีกตัวครับที่แปลกตาน่าสนใจนะครับ สำหรับแฟนๆที่ชอบสะสมไม้แปลกนะครับต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับ จริงๆ เจ้าปลาหมึกยักษ์เนี่ยครับก็ที่เห็นอยู่ในท้องตลาดทั่วไปก็จะเป็นสเปคแบบนี้ครับนี่ ก็เป็นตัวปกติธรรมดานะครับ ก็สนนราคาตัวนี้นะครับก็มิสเตอร์ชลก็จะจำหน่ายในราคา200 บาทนะครับ ก็ถ้าธรรมดา200นะครับ ถ้าเป็นเผือกก็300ละกันนะครับขายกัน เรียกว่าไม้ดีๆมีคุณภาพต้นสวยๆป้อมๆแบบนี้นะครับสวยงามจริงๆ ก็ตามนั้นเลยครับ จัดไป เอาละครับตัวนี้ของแปลกมาเป็นชุดแล้วครับวันนี้ ตัวนี้เป็น หวายเรียกว่าหวายจิ๋วแล้วครับเป็นหวายจิ๋วที่ออกดอกตีดเดียวน่ารักมากๆนะครับแต่ว่าเป็นหวายจิ๋วใบด่างนะ ตอนนี้นะมิสเตอร์ชลก็จะจำหน่ายในราคา200 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ ใบด่างที่ราคาเบามากๆนะครับ ก็หาที่อื่นไม่ได้นะมิสเตอร์ชลที่เดียว ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคของ ไม้เกาะตอนะครับเป็นพวกเอื้องครั่งนะครับ แต่ว่าเป็นครั่งลูกผสมพวกสายหลวงใต้นะครับ ตัวนี้ก็จะจำหน่ายตอละ90 บาทครับจัดไป ถือว่าเอาไปรุ่นสีรุ่นดอกรุ่น กันเอานะครับ สายหลวงใต้นี่ก็ดอกจะใหญ่นะครับสีสันสวยงามนะครับ ก็แคทเธอรียาครับ เป็นแคทเธอรียาตัวนี้ครับ สำหรับคนที่ชอบ ความหอมของกล้วยไม้นะก็แนะนำเลยเป็นแคทเธอรียาตัวนี้หอมจริงๆหอมฟุ้งเลยนะเป็นไม้เก่าไม้แก่นะไม้ที่ เรียกว่า เจ้าของสวนเนี่ยเขาปลูกติดสวนไว้นานเป็นไม้กอแบบนี้นะก็สนนราคา150 บาทนะพอไปถึงมือท่านเนี่ยท่านจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนเครื่องปลูกก็ตามใจเลยเพราะมีไม้กอใหญ่มากนะ จะผ่าลำแบ่งใหม่ก็ถือว่าได้เลยนะตัวนี้ก็เจ้าของสวนเขาก็บอกว่าเป็นลูกเมมนะครับเป็นไม้กอสเปคแบบนี้เลยสำหรับคนที่ชอบ ไม้กออีกตัวนึงก็ถือว่า จัดไปครับในราคา150 บาทเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็เรียกว่า ขายกันในราคา เบาๆแล้วครับเพราะว่าเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ก็ต้อง ตามสภาพนะ ตัวนี้จะเป็นรองเท้านาลีนะ ซึ่งเป็นรองเท้านาลี เขาเรียกเหลืองกระบี่นะครับ ซึ่ง เป็นกล้วยไม้ที่ ถ้าซื้อไปในราคา350 บาทเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆเลยครับก็ถือว่าราคาเบามากๆนะครับเพราะเป็นไม้พุ่มไม้กอแล้วนะครับเห็นดอกแล้วด้วยออกมาสวยงามมากๆนะ ก็เป็นเหลืองกระบี่ในราคาย่อมเยานะราคา350 บาทแถมอยู่ในกระถางปูนหนักอึ้งกับ2 โลครับก็จัดไปครับกันเอง ยังมีอยู่นะครับกล้วยไม้ตัวนี้เป็นกล้วยไม้ ช้างการ์ตูน แต่จะบอกว่าช้างการ์ตูนก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันเพราะมิตรชนนี่เห็นดอกแล้ว เป็นการ์ตูนที่ลายขาวน้อยมากนะครับสำหรับคนที่ชอบ ออกแนวช้างประหลาดก็ต้องเป็นเบอร์นี้แหละครับ ก็สมัยก่อนช้างประหลาดต้นหนึ่งจะแตะไม่ลงนะการ์ตูนเบอร์นี้ก็ขายในราคากันเองครับ150 บาทนะ เป็นไม้ที่หายากอยู่พอสมควรนะครับสวยงาม ตัวนี้เป็นเนสเตอร์บูครับเป็น เอื้องสายนะครับ ออกดอกออกมานี่เป็นสีบลูเลยนะ ตัวนี้ เป็นพุ่มเป็นกอมีแขนงแขนงแตกกอไปปลูกกันถือว่าซื้อไป1ต้นนี้ได้กำไรดูครับมีตะเกียงติดไปบานเลยนะครับก็150 บาท ถือว่าราคาเบาๆและแถมนำซ้ำ ได้ตะเกียงไปปลูกไปเลี้ยงต่อแยกลำแยกกอไปขึ้นตอใหม่กันเอานะครับ มิสเตอร์ชลก็ถือว่าเป็นไม้ที่ จัดมาแล้วก็คุ้มค่านะครับ ซื้อไปปลูกไปเลี้ยงกันสเปคนี้นะครับสวยงามมากๆก็เป็นลูกผสมนะครับระหว่างอายาเลสกับช้างบางคนเขาก็เรียกว่าช้างช่อชะลูด เบอร์นี้เป็นสเปคส่งออกนะครับแล้วก็เหลือติดสวนอยู่ประมาณสัก 30-40 กระถางนะครับซื้อมานี่ก็ถือว่าคุ้มเลยครับเพราะสเปคเขาสวยมากดอกนี่เห็นแล้วนะแทงช่อแรกไปแล้วเมื่อปีที่ผ่านมา ปีนี้ก็ใกล้ถึงฤดูกาลเขาครับ200 บาทครับจัดไป ตัวนี้เป็นลาวาบรูสนะครับ ซึ่งสเปคสีสันนี่สวยมากๆนะครับก็มิสเตอร์ชลก็จัดไปครับ150 บาทครับ ลาวาบรูส เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะครับออกดอกเก่ง เวลาเลี้ยงไว้นานๆเป็นพุ่มเป็นกอเวลาเขาออกดอกพร้อมๆกันนี่ครับถึงฤดูกาลออกดอกเขาจะออกพร้อมกันพึบพับเลย นะครับสวยงามจริงๆครับเตะตาแหละนะเป็นของที่เรียกว่าหายากอยู่เหมือนกัน อ่ะ ก็เป็น ไม้ตัวที่ได้รับความสนใจอมตะนิรันดร์กาล สภาพสเปคตามรูปนี่ไม่ใช่เลยนะครับปัจจุบันสวยกว่านี้ยาวกว่านี้ลำนี่สวยมากๆแต่ที่มิสเตอร์ชลเอาดอกมาให้ดูเนื่องจากว่าเป็นดอกของที่ถ่ายเก็บเอาไว้ให้ดูนะแต่ลำต้นเนี่ยรับรองว่าคนรับไปเนี่ย ถูกอกถูกใจครับเรียกว่าไลน์ตอบกลับมาว่าขอขอบคุณมากนะครับที่ส่งไม้สเปค สวยๆงามๆแบบนี้มาให้อันนี้ มิสเตอร์ชลก็เรียกว่า ไม่ให้เสียชื่อครับ ตัวไหนที่สวยตัวไหนที่ดีก็บอกกันเชียร์กันนะครับ สนนราคาก็150 บาทครับช่วงนี้ ได้ลำใหญ่ๆสวยๆไปเลยบางกอกสตาร์ครับมาอีกแล้วนะครับเป็นไม้ที่ข้อดีของเขาคือ หอม หอมมากๆก็เป็นไม้ที่เลี้ยงได้สมบูรณ์นะครับก็มีอยู่2สเปคด้วยกันนะครับก็เป็นสเปคต้นเดียวนะครับมิสเตอร์ชลก็จำหน่ายในราคา150 บาท แต่ถ้าเป็นสเปคเกาะคู่กัน2ต้นนี่ก็180 บาทจัดไปครับ ก็ถือว่า คนที่ชอบความหอมนะครับตัวนี้ การันตีว่าหอมและหอมรุนแรงหอมแต่ไกลเลยครับ เดินผ่านต้นเนี่ย รับรองว่าเหลียวหลังแหละนะครับก็เป็นไม้อีกตัวครับที่เป็นไม้ดีมีคุณภาพนะครับก็2สเปคนะครับต้นเดียว150 บาท2ต้นก็180 บาทนะสเปคตามภาพนี้สวยๆแบบนี้เลย ก็ การันตีครับ ความหอมนะครับสำหรับต้นนี้ เอาละครับ หลายท่านอยากได้ไม้พันธุ์แท้นะครับเป็นพวกเหลืองโคราชเลยครับก็มีไม้รุ่นจำหน่ายนะครับ ก็เป็นไม้ที่เรียกว่าทำต้นออกมาเนี่ย ผลิตขายไม่ทันนะครับความต้องการของท้องตลาดสูงมากเนื่องจากเป็นไม้ไทยใกล้สูญพันธุ์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย ในป่าจริงๆเนี่ยหาแทบไม่ได้ครับก็ชาวสวนก็นำมาพัฒนาสายพันธุ์ปลูกเลี้ยงกันบางต้นเนี่ย สีสันตามภาพนี้แบบนี้นะนี่เขาปลูกขึ้นต่อไว้เจ้าของสวนเขา คัดต้นคุณลักษณะดีๆเอาไว้ครับ
คนสอบถามมานะครับอยากได้สายหลวงใต้สายหลวงใต้เอาวันนี้มิสเตอร์ชลก็เอาไม้เกาะตอสายหลวงใต้สวยๆแบบนี้มาจำหน่ายเลยนะครับเอา ลากเดินลอดแล้วเกาะตอสเปคสภาพแบบนี้จัดไปครับในราคา90 บาทนะไม้ไม่มีดอกแต่ว่าโหต้นสวยงามดีเหลือเกินนะครับเอื้องสายหลวงใต้นะครับ ถือว่าสวยมากๆดอกใหญ่สายยาวนะครับบางท่านสอบถามมิสเตอร์ชลมาว่าเวลาเอาไปปลูกเลี้ยงนี่มันจะมีกี่ดอกในเส้นหนึ่งบางทีไม่ใช่ว่ามีตรงปลายแค่ดอก2ดอกไม่ใช่หรอกครับมันเป็นเรื่องของการเลี้ยงดูนะครับถ้าเราเลี้ยงเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาออกมาเขาก็สมบูรณ์มีดอกมากเป็นเรื่องปกตินะครับบางคนบอกว่าแม่พอไปเลี้ยงแล้วมีแค่ดอก2ดอกตรงปลายติ่งมัน <laughs> โอ้มันไม่ใช่อย่างนั้นครับก็เลี้ยงเขาดูแลเขาให้ปุ๋ยให้ยาให้น้อยๆให้บ่อยๆสัปดาห์ละ1ครั้งโดยเฉพาะอาหารกล้วยไม้ของมิสเตอร์ชลครับ
ก็อดที่จะเอามาจำหน่ายไม่ได้นะครับเพราะว่า กล้วยไม้ตัวนี้ครับ ช่วงนี้ออกดอกทั้งๆที่ไม่ใช่ฤดูกาลตามที่มิสเตอร์ชล บอกไปนะหลายคลิปแล้ว แทงช่อแทงดอกกันบานสะพรั่งพึบพับอยู่ตอนนี้เลยนะครับ ซื้อหาไปก็สเปคแบบนี้เลยนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ น่าจะมาแรงและก็โดดเด่นครับเขาแกะชมพู มิสเตอร์ชลก็จำหน่ายในราคาต้นละนะครับ200 บาทเอาไปปลูกไปเลี้ยงกันไปถึงขั้นถ้าชอบคลาสสิกหน่อยก็เปลี่ยนขึ้นต่อจะดูดีมาก สำหรับแฟนๆที่ชอบไม้สไตล์ดอกไม่ใหญ่แต่ช่อสวยงามนะครับ ต้นกระทัดรัดลักษณะเดียวกับพวกเข็มแสดแหละครับนี่เป็นสายเลือดเข็มแสดอีกตัวหนึ่ง แต่ออกดอกมานี่ สีสันจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับก็เป็นลูกผสมนะเข็มแสด ตัวใหม่ๆเลย เรียกว่าในท้องตลาดนี่ก็หาซื้อกันยากอยู่พอสมควรออกมาเนี่ยก็มีสเปคอยู่2สีแบบนี้เนี่ยสีออกส้มๆแบบนี้ กับสีออกแหม จะบอกว่ามันคือสีอะไรนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จัดจำหน่ายให้ในราคาเบาๆนะครับก็ถือว่า150 บาทนะครับวันนี้ มิสเตอร์ชลก็ เรียกว่า จัดไม้วันนี้เนี่ย ราคาแบบ ต้องรีบซื้อรีบหารีบคว้าเลยครับอ่ะ150 บาทครับจัดไป ก็เป็นเขากวางอ่อนลูกผสมนะครับสเปคตามภาพนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยออกดอกดอกใหญ่มากๆนะสวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลย ก็ อยู่ในกระถางนิ้วนะครับแต่ว่าเลี้ยงจนใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ไปถึงมือท่านก็ จับไปขึ้นต่อเองก็แล้วกันนะมิสเตอร์ชลจัดจำหน่ายในราคาเบาๆนะครับลูกผสมเขากวางอ่อนต้นนี้นะ สนนราคา130 บาทจัดไปครับโอ้โหประกาศไปรอบที่แล้วนี่ คนสนใจเยอะนะบางตัวออกเป็นเผือกซะงั้นนะ ก็ไปลุ้นสีลุ้นดอกกันเอา ก็ไม่มีแอปไม่มีหลอกกันนะ ชอบ สไตล์ไหน ก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันตามที่ใจชอบก็แล้วกันนะครับอันนี้มิสเตอร์ชลก็ถ่ายภาพ เพราะเนื่องจากว่าเป็นไม้เมล็ดนะครับเวลาเขาออกดอกนี่ก็จะแตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น กุหลาบเหลืองโคราชนะครับก็มี ต้นจำหน่ายสเปคแบบนี้นะครับแต่ว่าบางที เกรดสเปคแบบนี้ก็ราคาสูงหน่อยแล้วกันเพราะว่าเป็นสเปคส่งออก ที่เห็นอยู่นี้ก็คือมีเจ้าของจองไว้หมดแล้วนะครับก็200 บาทครับจัดไป ตัวนี้ก็จะเป็น หวายอีกตัวครับที่ เป็นหวายที่ ถึงฤดูการออกดอกของเขานะครับ ประมาณช่วงหน้าหนาวๆเนี่ยดอกจะออกพึบพับสวยงามเลยนะครับ ก็ เป็น กล้วยไม้ที่เลี้ยงง่ายออกดอกเก่ง ชื่อของเขาครับก็คือเจ้าเรนโบว์แดนซ์อันนี้จดทะเบียนที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับชาวญี่ปุ่นเป็นคน เอากล้วยไม้ไทยไปผสมพันธุ์นะครับแล้วก็ ถือว่าติดตลาดนะครับเป็นไม้ที่ มีไว้ในครอบครองนี่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับไม้ที่ควรค่าแก่การสะสมนะครับสวยงามมากๆ Rainbow Dance ครับ150 บาท ก็ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นดอกของเขานะครับก็ออกมาเป็นสไตล์แบบนี้เลยนะครับตัวจริงเสียงจริงของเขาเลยแบบนี้นะครับช่วงนี้ยังไม่ดกเท่าไหร่ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นกุหลาบโลเลนเซียสเปกตัดลำนะครับท่านจะได้ ความนิ่งของสายพันธุ์เนื่องจากว่าการตัดลำมาจำหน่ายเนี่ยก็คือว่า คงลักษณะโดดเด่นของต้นแม่เอาไว้นะครับตัดมาจากต้นสวยๆคุณลักษณะดีๆนะครับ ก็ จำหน่ายให้ในราคา200 บาทนะครับช่วงนี้กำลังแทงช่อแทงดอกกัน ถ้าคัดมาช้าก็ต้องไปรอดูดอกปีหน้าเลยครับ ต้นนี้สวยมากๆครับก็ถือว่าการันตีสายพันธุ์ครับ อ้าวละครับทีนี้มาดูในส่วนของกล้วยไม้นิ้วกันบ้างนะครับ วันนี้ก็มี กล้วยไม้นิ้วจำหน่ายนะครับเป็น สวยๆแบบนี้เลยนะ ก็มีทั้งโอนอสมัมนะครับหรือว่าเอื้องสายหลวงสายพันธุ์แท้นะครับ เป็นลูกผสมเอื้องสายหลวงเอื้องข้างนะครับแล้วก็เป็นลูกผสม ไม้ตัวสวยๆดังๆท่านจะซื้อหารวมไปก็ได้นะครับมิสเตอร์ชลก็จะจำหน่ายช่วงโปรโมชั่นนะ10 นิ้ว ในราคา300 บาทนะครับยังคงแถมดีรูทอยู่เช่นเคยสำหรับกล้วยไม้นิ้วนะครับท่านเลือกซื้อเลือกหาไปนะถ้าไม่รวมแคทนะครับเป็นนิ้วเอื้องสายหรือนิ้วช้าง รวมกันหลายๆสายพันธุ์เพื่อให้ได้ความหลากหลายเนี่ยมิสเตอร์ชลก็จำหน่ายในราคา300 บาทนะครับแล้วก็ยังแถมดีรูทให้อีกด้วยเจ้าดีรูทตอนนี้ก็ใช้ดิบใช้ดีติดตลาดนะติดลมบนไปแล้วผลิตจำหน่ายแทบไม่ทันนะครับแฟนๆหลายท่านส่งประสบการณ์การใช้ดีรูทมานะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆ มิสเตอร์ชลจะ ลงให้ชมนะครับว่าใช้แล้วติดอกติดใจมันดีอย่างไรนะครับก็อันนี้ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันเรื่องสายทุกชนิดนะฮะแล้วก็ กล้วยไม้ช้างทุกชนิดนะ รวมถึงแกมมาโต เพชรหึงนะครับ10 นิ้ว300แถมดีรูทครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกันเพราะหลายๆท่านบอกว่า อยากเล่นให้มันหลากหลายอะเลี้ยงซื้อรวมได้ป่ะอ่ะ จัดไปครับได้ตามที่ อยากเลยนะครับ10 นิ้ว300นะครับแล้วก็แถมดีรูท ฉบับพกพาเอาไปใช้กัน1 ขวดรับรองจะติดใจ นะครับ ก็ พูดคุยกันได้ครับสำหรับช่องมิสเตอร์ชลนะครับ ก็เป็นช่องที่เรียกว่า เป็น เอาละครับก็มาดูกันต่อเนื่องยาวๆไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซอร์นัวนะครับเป็นไม้มาจากแถวแถวบราซิลนะครับเป็นไม้ที่หายาก กว่าจะเลี้ยงสเปค ได้ตามที่เห็นในรูปนี้ก็ถือว่า โอ้โหใช้เวลาพอสมควรนะครับ สวยงามมากๆเวลาออกดอกนะเป็นแคทเธอรียาแคะนะ สายพันธุ์ค่อนข้างจะหายากตัวนี้ราคาจะสูงนิดนึงครับอยู่ที่300 บาทนะครับ ก็ตามคุณภาพนะครับก็จำหน่ายกัน ของนี่ส่งไปนี่ไม่มีผิดเพี้ยนตัวนี้เป็นลูกผสมระหว่าง อโรมาติกผสมกับมิมิปาเมอร์นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้ครับหอมจริงหอมจังมิตรชลเคยนำมาปลูกเลี้ยงนะครับแล้วก็ตอนเช้าๆเนี่ยรดน้ำโชยๆโอ้โหกลิ่น เตะจมูกสวยแบบหอมมากๆนะทั้งสวยทั้งหอมว่างั้นเถอะ ก็ถือว่า มิตรชลก็นำมาจัดจำหน่ายในราคากันเองนะครับ150 บาทครับเป็นลูกผสม ระหว่างอโรมาติก กับมิมิปาเมอร์สายเลือดมิมิปาเมอร์นี่ก็ไม่ต้องห่วงหอมอยู่แล้ว อ่ะเจ้าตัวนี้ครับเป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่น่าสนใจเป็นลูกผสมระหว่างแวนด้านะครับ กับ ช้างนะครับ สายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นตัวนี้ก็เรียกว่าลินโคแวนด้านะครับ ก็ เป็นกล้วยไม้พันตานะครับราคาก็150 บาทครับสำหรับคนที่ชอบสะสมไม้แปลกๆนะครับ มาดูตัวต่อไปครับเป็นลูกผสมสายเลือดของเจ้าเทสเรต้านะครับ ออกมาเนี่ยยังคงความหอมไว้แต่ว่าสเปคนะครับมี3สเปคด้วยกันมี อัลบ้านะครับก็เป็นตัวเผือกนะ semi อาแล้วก็ semi alba นะครับซึ่งก็ เรียกว่าออกมาไม้ล็อตนี้เนี่ยสวยงามมากๆสำหรับตัวเผือกตัวนี้นะครับมิตรชลก็จำหน่ายราคาสูงหน่อยนะครับในราคา300 บาทครับจัดไปตามนี้ดีกว่านะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะ semi กับ semi alba ก็จัดจำหน่ายในราคา150 บาท อันนี้ก็จะเป็นเอื้องข้างนะครับเกาะตอมี3สเปคด้วยกัน ข้างเผือกนะครับ ข้างชมพู แล้วก็ข้างม่วงปกตินะครับ มิตรชลจัดจำหน่ายต่อละนะครับ90 บาทจัดไปครับ ถือว่า ไม้สวยๆสเปคดีๆสายพันธุ์แท้ๆแบบนี้หายากนะครับก็ซื้อหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับต่อละ90 บาทไม่แพงเลยไม้ตอนนี้ก็ สวยงาม นะเรียกว่าโดยเฉพาะเจ้าตัวเผือกเนี่ยครับ ก็ ยังคงจำหน่ายราคาเดิมนะครับแต่จริงๆแล้วมันจำหน่ายไม่ได้เผือกมันต้อง ขั้นต่ำก็ต้อง 200-300 แหละครับแต่มิตรชลก็อ้าว เห็นแก่ กันเองแล้วกันนะเป็นแฟนๆขับช่องมิสเตอร์ชลมายาวนานตัวเผือกมิสเตอร์ชลก็จำหน่ายในราคาเอา90 บาทซื้อไปปลูกไปเลี้ยงกันโอ้โหจะหมดอยู่แล้วนะครับจะหมดดงเลย นะ ตัวนี้เป็นช้างนะครับสเปคอยู่ในกระเช้าพลาสติกนะครับเจ้าตัวนี้ก็ จำหน่ายเอาช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป100 บาทครับทุกตัวทุกสายพันธุ์นะครับ ก็ ถือว่าดูแลกันแล้วกันตอนนี้ไม้สเปคนี้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับภาพที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น ภาพที่ถ่ายไว้เก่านะครับก็ซื้อไปในราคา100 บาทเนี่ย ก็ ถือว่าคุ้มเลยครับนะช้างสเปคแบบนี้หายไม่ได้ง่ายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น ช่วงที่เขาลงกระถางใหม่ๆสมัยก่อนยังต้นเล็กอยู่นะครับก็ มีเลี้ยงรวมนะครับเป็นหลากหลายสายพันธุ์ ถ้าหยิบผิดก็อย่าตำหนิกันแต่รับรองว่าสายพันธุ์ที่คัดไปให้เนี่ย ดอกช่อยาวสวยงามดอกใหญ่ นะเป็นไม้ที่คัดสายพันธุ์แล้วทั้งนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสเปคนึงครับขยับใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ ก็180 บาทนะครับตัวนี้ก็ ราคาช้างของมิสเตอร์ชลก็จะสูงหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นไม้ที่คัดเกรดนะไม้เกรดส่งออกเลยตัวนี้ก็จะเป็น กาเลกาลอนเผือกครับยังคงจำหน่ายในราคามิตรภาพเหมือนเดิมเอา99 บาทขาดบาทเดียว100นะเอาอย่างนี้ดีกว่านะยังคงยืนยันราคาเดิม99 บาทกาเลกาลอนเผือกเนี่ยก็เหมือนกัน ราคาอย่างนี้หาซื้อไม่ได้นะครับ เพราะว่ากาเลกาลอนเผือกโดยทั่วไปก็ ต้องมีไม่ต่ำกว่า 300-400 อัพเลยครับนะมิตรชลขาย99 บาทก็สำหรับสัปดาห์นี้ไม้ก็จะเยอะหน่อยนะครับเป็นแคทริยานะครับ ก็ เป็นไม้ปันตานะครับเบอร์นี้ ออกดอกเก่งครับเพิ่งจะปลูกไม่นานออกดอกกันแล้วนะสั่งซื้อมาช่วงนี้ก็ เรียกว่าได้ดอกตูมๆไปบานที่บ้านท่านกันเลยนะครับ ไม้นะครับถ้าหากว่ามันออกดอกตั้งแต่ยังเพิ่งปลูกใหม่ๆแบบนี้นะครับแสดงว่าไปเลี้ยงอยู่กับมือท่านนี่ก็จะเลี้ยงง่ายเลยครับนี่สเปคแบบนี้เลยแทงดอกกันแบบนี้เลยนะครับ150 บาทครับไม้ตัวนี้สวยงามมากๆเป็นไม้ปันตานะครับปันตาก็สวยทุกต้นสวยทุกดอกถ้าต้นไม่สวยเขาไม่เอาไปปันตาหรอกครับนะครับ อ้าว ไม้หอมครับตัวนี้ยังคงมีอยู่ครับมิมิปาเมอร์เงียบหายไม่ได้ประกาศไปนานหลายสัปดาห์นะครับก็มีคนสอบถามกันมาบางคนบอกสีมันไม่สวยนะแต่ว่าอย่าไปดูถูกมันนะครับ1ละออกดอกเก่ง2ละเป็นสายเลื่อนของเจ้าสามปออินเดียซึ่งสามปออินเดียเนี่ย การันตีคุณภาพความหอมเลยครับตัวนี้สำหรับคนที่ชอบไม้หอมก็ต้องตัวนี้ นะครับเอาไปวางไว้ในรถนี่โอ้โหหอมทั้งรถนะครับตัวนี้สวยสวย ในสายตาผมนะสวยและหอมด้วยนะครับ ตัวนี้หลังจากส่งไปให้ลูกค้าเขาบอกมันออกดอกเก่งออกดอกทั้งปีนะเป็น ฟาแลนนะครับสายเลือดฟาแลน ก็ดอกใหญ่นะครับก็เลยมี
การช่อในยาวแล้วก็ออกดอกนานต่อเนื่องเลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ150 บาทครับจัดไปตัวนี้ ก็ปิดท้ายด้วยเจ้าตัวนี้นะครับเสือโคร่งฟิลิปปินส์เนื่องจากว่าช่วงนี้เขาออกดอกกันพึบพับเลยเป็นฤดูกาลออกดอกของเขา ก็ราคา 150 บาทครับเบาๆสำหรับอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้ก็คงจะต้องจากไปด้วย เจ้าเสือโคร่งฟิลิปปินส์ตัวนี้แหละครับหากท่านผู้ชมชอบอกชอบใจครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับก็150 บาทครับตัวนี้ไม่แพงเลย เป็นไม้ที่ ออกแล้วออกอีกออกดอกเก่งจริงๆออกต่อเนื่องออกยาวนานนะครับก็เลี้ยงง่ายนะครับเป็นรากอากาศ ก็พบกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ